สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ FC ครอบครัวน้องมินนี่ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็เอาผลไม้นะครับ จากคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ฝากมาให้นะครับสามยายนะครับ ครอบครัวของน้องมินนี่นะครับ ผมอันนี้แม่โดะนะครับหนึ่งกะละมัง นะครับ ผม ส่วนน้าโมอยู่ฝั่งทางนี้นะครับ อันนี้เราก็ ให้แม่โดะเชือกแรกนะครับให้ขึ้น แล้วก็ให้น้าโมนะครับ เชือกที่สองนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ของแม่โดะนะครับอันนี้ของน้าโมนะครับ ต้องขอขอบคุณ แม่แม่ FC นะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ไม่ประสงค์เอ่ยนามนะครับ เมตตาอันนี้ของคุณตานะครับ ให้คุณตาเลยครับ ผมพ่อควาน นี่นะครับ แล้วก็ คุณตาอยู่ฝั่งทางนู้นนะครับพ่อควานกำลังยกไปให้คุณตานะครับ นี่นะครับ ผลไม้นะครับ ผลไม้ จะมีเป็น ข้าวโพดนะครับ มี แตงโมนะครับ แล้วก็กล้วยนะครับ แล้วก็แตงกวานะครับผม นะครับ เอามาให้นะครับสามหนุ่ม หนึ่งหนุ่มนะครับสองยายนะครับ ผม อยู่ที่ บ้านสวนของเรานะครับ นี่นะครับคุณตาก็กินฝั่งทางนี้นะครับผม กินเสร็จแล้วก็ เข้าร่มนะครับ เราก็มีร่มนะครับ ต้นไม้ใหญ่นะครับ ให้คุณตาได้อยู่นะครับ แล้วก็น้าโมแล้วก็แม่โดะอยู่นะครับ ก็ โซ่ก็ยาวนะครับ น้ำก็ถึงนะครับ ผมถึงเวลาตอนเที่ยงก็เอาน้ำให้นะครับ เอาน้ำให้คุณตานะครับผม นี่นะครับ ตาของเราก็วัยนะครับ อายุ70กว่าๆนะครับ เกือบ80แล้วนะครับ ผมก็ ถือว่าก็ร่างกายนะครับ ก็เหมือนกับคนเรานะครับ คนแก่ที่มีอายุมากนะครับ ผมก็ สภาพร่างกายก็ มี เนื้อหนังหย่อนบ้างนะครับ ตามกาลเวลานะครับ แต่ว่าคุณตาก็ยังกินดีนะครับ กิน ผลไม้นะครับอาจ กินดีเคี้ยวดีขับถ่ายดีนะครับ ผม แต่ว่าก็ฟันคุณตาก็ไม่ค่อยมีค่อยบดนะครับบดแล้วก็กลืนนะครับผม นี่นะครับ คุณตาก็เขาก็จะค่อยค่อยเคี้ยวไปนะครับ ตามภาษา คนแก่นะครับเดี๋ยวเรามาดูน้าโมนะครับ เอา น้าโมคว่ำกะละมังแล้วนะครับผม นี่นะครับน้าโมก็กินอยู่ฝั่งทางนี้นะครับ ส่วนน้าโมนะครับ กินอยู่ฝั่งทางนี้นะครับ อันนี้คว่ำกะละมังแล้วอันนี้สายกินแบบ ก็คือ วัยรุ่นนะครับวัยรุ่นนะครับ กินแบบเคี้ยวแบบไม่ต้อง เคี้ยวนานนะครับ แค่บึ๊บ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 ก็ กลืนนะครับ เพราะว่า น้ำโมนี่ฟันยังเต็มนะครับ ฟันยังเต็มไม่เหมือนคุณตานะครับคุณตาแกฟันร่วงหมดแล้วนะครับ ผม อันนี้ก็ น้ำโมก็เป็นช้าง ที่อายุยังไม่เยอะนะครับ อายุยังไม่เยอะอายุ29 ปีนะครับ น้ำโมเนี่ยอายุ29 ปีนะครับ ผมก็เลย กินเร็วหน่อยนะครับเหมือน กับแม่ดุนะครับแม่ดุก็24 ปีนะครับแม่ดุอายุ24 ปี นะครับ น้ำโมของเราก็จะหมดก่อนเพื่อนเขาประจำนะครับ เจ้านี้นี่หมดก่อนทุกรอบนะครับพ่อควานเอาต้นกล้วยมาตัดให้หน่อยพ่อควาน ได้พ่อควานเขาต้นกล้วยมาตัดให้น้ำโมอีกนะครับผม พอดีผลไม้หนึ่งกะละมังน้ำโมกินไม่ถึง10 นาทีนะครับ หมดแล้วนะครับ นี่นะครับ โมก็กินอยู่ฝั่งทางนี้เดี๋ยวพ่อควานเอาต้นกล้วยมาตัดให้นะครับผม นี่นะครับพ่อควานกำลัง สับต้นกล้วยเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงหน้าร้อนนะครับ ก็ อาหารการกินก็จะเน้นเป็น ต้นกล้วยสัดส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่ามีน้ำนะครับ มีน้ำ ต้นกล้วยนี้จะมีน้ำนะครับ จะบรรเทาอาการ หิวน้ำคลายร้อนของช้างได้นะครับ ผม นี่นะครับ ก็จะเน้นเป็นจำพวกต้นกล้วยนะครับ กินแบบ อร่อยเลยนะครับผม หนึ่งหนุ่มนะครับสองยายของเรานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณผลไม้หวานๆนะครับ จาก คุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีนะครับคุณยายนะครับ ที่ไม่ประสงค์เอ่ยนามนะครับ ของเด็กๆนะครับ ผม ที่มีเมตตานะครับ ป้อนผลไม้หวานๆอร่อยๆให้ ครอบครัวของเรานะครับ ผม นี่นะครับ น้าโมนะครับ กิน ใกล้จะหมดแล้วนะครับสงสัยจะดูดน่าจะหมดแล้วนะครับ นี่นะครับน้าโมกินอยู่ฝั่งทางนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแม่โดนะครับแม่โดของเราก็ อยู่ฝั่งทางนี้นะครับแม่โดของเราก็จะเป็น อันนี้เป็นแม่ของน้องมินนี่ของเรานะครับแม่ของน้องตาแป๋วนะครับผม อันนี้แม่ของน้องตาแป๋วนะครับอันนี้ซึ่ง แม่โดนะครับตอนนี้ก็มีแฟนมาได้4 เดือนแล้วนะครับ4 เดือน 4 เดือน 5 เดือนแล้วนะครับผมก็เรามาลุ้นกันว่ารอบนี้นะครับจะ มีน้องให้ตาแป๋วไหมนะครับผม ต้องมารอลุ้นกันนะครับส่วนทางแม่โดเนี่ยเขาจะกินไม่ค่อยรีบนะครับแล้วก็แม่โดเขาจะเป็นช้างพิการนะครับพิการคือ ตาเสียข้างหนึ่งนะครับตาเสียฝั่งทางซ้ายนะครับ แม่โดของเรานี่ จะตาเสียฝั่งทางซ้ายนะครับแล้วก็จะกินอาหารเนี่ย แม่โดเนี่ยครับเวลากินอาหารจะกินแบบสุขุมนะครับกินไม่รีบนะครับค่อยๆกินไปเรื่อยๆนะครับผม เขาจะกินแบบเรื่อยๆค่อยๆกินไปเรื่อยๆนะครับไม่รีบไม่ ร้อนนะครับไม่แบบบูมบามนะครับกินตามสไตล์ของเขานะครับผม นี่นะครับ แม่โดของเราก็กินฝั่งนี้แล้วก็พ่อควานก็ตัดต้นกล้วยนะครับไว้ให้อีกนะครับผม จะได้มีน้ำนะครับหล่อลื่นนะครับเวลากินผลไม้หวานๆเสร็จแล้วก็กินต้นกล้วยตามหลังก็ มีน้ำนะครับ ทางนู้นก็คุณตาก็กินอยู่ทางนู้นนะครับ นี่นะครับ อันนี้คุณนายโดสีของเรานะครับคุณนายโดสีนะครับ ดูสังเกตจากการกินของแม่โดเขาจะไม่รีบนะครับเขาจะค่อยๆนะครับค่อยๆกิน ทีละนิดทีละนิดนะครับเรื่อยๆนะครับไม่ค่อยรีบไม่ค่อยร้อนนะครับผม นี่นะครับ เขากินแบบใจเย็นมากเลยนะครับกินแบบกินไปด้วยเหมือนกับเขากินไปด้วยเขาจินตนาการไปด้วยว่าโอ้โห หวานนะครับเขากินแบบไม่ลืมตาแล้วเขากินแบบ เหมือนกับกินด้วยหลับไปด้วยนะครับ นี่ครับของแม่โดของเรานะครับผม หมดหรือยังคุณยายดูหมดแล้วก็จะ เดินมากินต้นกล้วยนะครับ รู้สึกว่าผลไม้จะหมดแล้วพ่อควานเก็บกะละมังด้วยนะครับผม นี่นะครับ พอกินผลไม้เสร็จแล้วก็จะกินต้นกล้วยนะครับ ตามนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวมาดูคุณตาคุณตานี่ก็จะกินช้ากว่าเขานะครับ เพราะว่าคุณตา ฟันหล่นหมดปากแล้วนะครับ ผม นี่นะครับ นี่นะครับคุณตายังเหลือ นะครับ กิน นานนะครับคุณตานานนะครับค่อยๆเคี้ยวไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นต้นกล้วยที่พ่อควานก็ตัดไว้ให้นะครับ เมื่อกี้นะครับ หลังจากที่กินผลไม้เสร็จแล้วก็จะ ให้กินต้นกล้วยนะครับ จะได้มีน้ำนะครับหล่อลื่น ทดแทนน้ำได้นะครับผม นี่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะขอนะครับ จบคลิปนี้นะครับ ผมไป พร้อมๆกับการกินผลไม้ของคุณตานะครับ อร่อยๆนะครับ ผม ต้องขอขอบคุณแม่แม่ FC นะครับ คุณยายผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ไม่ประสงค์เอ่ยนามนะครับ มีเมตตาเลี้ยงผลไม้เด็กๆของเรานะครับ ผม ในสามเชือกนี้นะครับ ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผม สวัสดีครับ